พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา ได้กำหนดทิศทางและจัดลำดับความสำคัญของการขับเคลื่อนการพัฒนาระบบการศึกษาของประเทศ ให้ตอบโจทย์บริบทของการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว พร้อมร่วมผนึกกำลังกับเครือข่ายภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาสังคม ในการขับเคลื่อนการศึกษา เราเป็นเข็มทิศการศึกษา มุ่งพัฒนาทักษะ เรียนที่ชอบ ทำงานที่ใช่ ใช้ชีวิตให้มีความสุข ภายใต้จุดเน้น ดังนี้ ผลักดันการตราพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ถือเป็นรัฐธรรมนูญด้านการศึกษา มีเจตนารมณ์สำคัญในการมุ่งเน้นพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพ ควบคู่กับการตอบสนองความต้องการของเด็ก เยาวชน และประชาชน ให้ได้รับการศึกษา และการพัฒนาตนเองตามความต้องการ ตามความถนัด และมีสมรรถนะที่สามารถนำไปประยุกต์ในการทำงาน และการดำรงชีวิตในอนาคต ขณะนี้อยู่ระหว่างเสนอต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อดำเนินการตามกระบวนการตราเป็นกฎหมาย จัดทำแผนการศึกษาแห่งชาติที่มีเนื้อหายืดหยุ่น พร้อมปรับตามบริบทและการเปลี่ยนแปลง มีเฉพาะตัวชี้วัดสำคัญ เพื่อมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนทุกช่วงวัย พร้อมกันนี้ได้จับมือ เก้า จังหวัดนำร่อง พัฒนาแผนการศึกษาจังหวัดที่ใช้เป็นกรอบแนวทางในการพัฒนาการศึกษาของจังหวัด ที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในพื้นที่อย่างแท้จริง ที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของพื้นที่ โดยสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ จะนำแนวทางการดำเนินงานที่ได้ ไปขยายผลในพื้นที่จังหวัดอื่น ให้ครอบคลุมทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ยกระดับการพัฒนาเด็กปฐมวัย ก้าวแรก ช่วงเวลาที่สำคัญของชีวิต สภาการศึกษาดำเนินงานเพื่อสร้างหลักประกันให้เด็กปฐมวัย ชูแนวทาง สาม เร่ง สาม ลด สาม เพิ่ม เสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยไทยในสภาวะวิกฤตให้เป็นวาระแห่งชาติ โดยคณะกรรมการนโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัย ได้ดำเนินการส่งเสริม และสนับสนุนการสร้างเครือข่ายในระดับจังหวัดกับทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนและพัฒนาเด็กปฐมวัย สู่เป้าหมายการเป็นพลเมืองที่ดีและมีคุณภาพ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศในอนาคต พัฒนานโยบายการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อผู้เรียน เรียนดี มีความสุข ทุกที่ ทุกเวลา เมื่อก้าวเข้าสู่ยุค บาร์นี่เวิลด์ ความฉลาดทางดิจิทัล เป็นหนึ่งในทักษะสำคัญของผู้เรียน ได้ใช้ชีวิตในโลกยุคใหม่ ได้อย่างรู้เท่าทัน และปลอดภัยจากความเสี่ยงที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีดิจิทัล สภาการศึกษา พัฒนามิติของ ครูผู้สอน สร้างครูสมาร์ท ต่อยอดเครือข่ายการพัฒนาครู และเปิดพื้นที่แหล่งทรัพยากรการศึกษาแบบออนไลน์ เข้าถึงได้อย่างอิสระ เพื่อสังคมแห่งการเรียนรู้ สภาการศึกษา ร่วมกับหน่วยงานรัฐ รัฐวิสาหกิจ และเอกชน เดินหน้าหารือ ลดภาระค่าใช้จ่ายสถานศึกษา ได้แก่ ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำ ค่าใช้จ่ายในการเรียนรู้ ผ่านระบบออนไลน์ การเข้าถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ต การรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา รวมถึงมาตรการจูงใจทางภาษี ได้แนวทางเบื้องต้น ดังนี้ หนึ่ง เน้นการลดค่าไฟฟ้าในสถานศึกษาเป็นหลัก สอง เพิ่มโอกาสเข้าถึงการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ สาม ส่งเสริมมาตรการจูงใจ เช่น จัดทำกฎหมายเฉพาะเพื่อรองรับการลดหย่อนภาษีเพิ่มเติม สภาการศึกษาจะศึกษาข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติม พิจารณาความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติ และประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อผลักดันให้เกิดเป็นข้อเสนอแนวทางในการลดภาระค่าใช้จ่ายสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาที่เหมาะสม และมีผลบังคับใช้อย่างเป็นรูปธรรมต่อไป พัฒนาระบบดิจิทัลแพลตฟอร์มกลางธนาคารหน่วยกิต หรือ Credit Bank สภาการศึกษาได้จัดทำประกาศ แนวทางการดำเนินงานธนาคารหน่วยกิต ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการอาชีวศึกษา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นกลไกเชิงรุก ขับเคลื่อนระบบธนาคารหน่วยกิต ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการอาชีวศึกษาของไทย สู่การปฏิบัติ และพัฒนาระบบแพลตฟอร์มของธนาคารหน่วยกิตแห่งชาติ พร้อมจัดทำคู่มือการใช้งานแพลตฟอร์ม เพื่อส่งต่อให้ศูนย์ธนาคารหน่วยกิตระดับจังหวัด ใช้เป็นเครื่องมือดำเนินงาน มุ่งสู่สังคมการเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต ระยะแรก ดำเนินการในพื้นที่นำร่อง ห้า จังหวัด ได้แก่ ลำพูน เชียงใหม่ อุดรธานี ปทุมธานี และนครศรีธรรมราช เพื่อให้มีต้นแบบการดำเนินงานศูนย์ธนาคารหน่วยกิตระดับจังหวัด ขับเคลื่อนกรอบคุณวุฒิแห่งชาติ สภาการศึกษาดำเนินการส่งเสริม และสนับสนุนการขยายผลการพัฒนาหลักสูตรที่สอดคล้องกับมาตรฐานอาชีพ ตามกรอบคุณวุฒิแห่งชาติ พร้อมกับจัดทำฐานข้อมูลกรอบคุณวุฒิแห่งชาติ โดยการพัฒนาระบบ เอ็น คิว เอฟ Dashboard เพื่อขึ้นทะเบียนหลักสูตรระดับ ปวช และ ปวส พร้อมกันนี้ ประเทศไทยได้รับการยอมรับจากประเทศสมาชิกอาเซียน ในการดำเนินงานกรอบคุณวุฒิแห่งชาติของประเทศไทย และผลจากการศึกษาแนวทาง การเทียบเคียงกรอบคุณวุฒิอ้างอิงอาเซียน กับระบบคุณวุฒิของสาธารณรัฐประชาชนจีน จะเป็นการช่วยยกระดับความร่วมมือทางการศึกษาระหว่างประเทศไทย กับสาธารณรัฐประชาชนจีน และส่งเสริมโอกาสให้ผู้เรียนของประเทศไทย ได้รับการศึกษาในรูปแบบทวิวุฒิ และก่อให้เกิดโอกาสในการเคลื่อนย้ายกำลังคนในระดับภูมิภาค ระหว่างอาเซียน กับสาธารณรัฐประชาชนจีนต่อไป สภาการศึกษาเห็นว่า การวิจัยเป็นรากฐานที่จำเป็นต่อการสร้างองค์ความรู้ และนวัตกรรมใหม่ๆ ยกระดับคุณภาพทางการศึกษา จึงได้ศึกษาแนวทาง การส่งเสริมงานวิจัยทางการศึกษาสู่การปฏิบัติ หรือเรียกสั้นๆว่า โมเดล สี่ พี นี้ จะเน้นการส่งเสริมงานวิจัยใน สี่ มิติ ได้แก่ หนึ่ง Policy การพัฒนาระบบการบริหาร เพื่อนำผลการวิจัยสู่การปฏิบัติ สอง Professional Performance การพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะการวิจัยเพื่อพัฒนาวิชาชีพ สาม Partnership การพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือเพื่อการทำวิจัย และนำผลการวิจัยสู่การปฏิบัติ สี่ แพลตฟอร์ม การพัฒนาระบบสนับสนุนการทำวิจัย และการนำผลการวิจัยสู่การปฏิบัติ รวมทั้งเปิดเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ส่งเสริมงานวิจัย สู่การปฏิบัติจริง สภาการศึกษา ยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขัน ด้วยสารสนเทศดิจิทัลทางการศึกษา โดยร่วมมือด้านวิชาการกับสถาบันสถิติแห่งองค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู ไอ เอส ในการจัดทำข้อมูล และตัวชี้วัดด้านการศึกษาและที่เกี่ยวข้อง ตามแบบจัดเก็บ Data Collection ที่จัดจำแนกการศึกษาตามมาตรฐานสากล ข้อมูลและตัวชี้วัดจะถูกบรรจุในฐานข้อมูล ยู ไอ เอส Data Collection ที่สถาบันการจัดอันดับต่างๆ นำไปใช้สำหรับการประเมินสมรรถนะ และขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย ในระดับประเทศและนานาชาติ เพื่อใช้ประกอบการกำหนดนโยบาย วางแผน ติดตาม และประเมินผลในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของประเทศ เป็นสิ่งสำคัญต่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ที่ส่งผลต่อการยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย สภาการศึกษาจัดทำร่าง แผนขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาคุณภาพข้อมูลด้านการศึกษาของประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อให้คุณภาพข้อมูลด้านการศึกษาของไทย ตรงตามมาตรฐานสากล โดยได้รับการรับรองคุณภาพมาตรฐานข้อมูล และสารสนเทศด้านการศึกษา จากยูเนสโก และมีฐานข้อมูลปรากฏใน ยู ไอ เอส Data Center เพื่อใช้เปรียบเทียบความสามารถการแข่งขันด้านการศึกษาของไทยกับนานาชาติ คนไทย สองพันยี่สิบห้า เรียนที่ชอบ ทำงานที่ใช่ ใช้ชีวิตให้มีความสุข